ความเป็นมาเนื่องจากตรงนี้เราปรับปรุงภูมิทัศน์ถูกไหมคะตามนโยบายของท่านผู้ว่าเสร็จแล้วเนี่ยในคลองเนี่ยเมื่อเราปรับปรุงภูมิทัศน์เสร็จแล้วเนี่ยก็อยากให้มันมีชีวิตชีวาโดยการเอากิจกรรมทางน้ำมาลง ตามความรู้สึกนะคะก็คือเรารู้สึกว่าในบริเวณนี้มีชีวิตชีวามากขึ้น ผู้คนเนี่ยนอกจากจะมาถ่ายรูปมาซื้อของเนี่ยก็คือยังมีกิจกรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถทำทั้งครอบครัวได้ก็คือพ่อแม่ลูกเราก็ลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแบบเพิ่มกิจกรรมภายในครอบครัว แล้วก็เป็นการโปรโมทสถานที่เที่ยวของกรุงเทพว่าเราสามารถที่จะพายเรือภายในกรุงเทพได้
เป็นโครงการที่น่าชื่นชมของกทมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ชื่นชมกทมค่ะครั้งนี้
หลังจากที่กทมมาปรับภูมิทัศน์แล้วเนี่ยตรงนี้มันก็เป็น แลนด์มาร์กอย่างหนึ่งเลยนะผมคิดว่าเป็นแลนด์มาร์คของกทมที่จะดึงดูดคนที่จะมาท่องเที่ยวประมาณนี้นะครับ
ดีนะคะ เหมือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เหมือนสร้างเหมือนแลนด์มาร์คท่องเที่ยวใหม่ ด้วยค่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็นที่ hang out ใหม่ให้คนกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวให้คนเข้ามาเที่ยวมากขึ้นนะคะก็คือช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแหละในกรุงเทพเพราะตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเรื่องโควิดตอนนี้ก็คือแบบว่าทำในกรุงเทพให้คนเที่ยวในกรุงเทพใช้จ่ายในกรุงเทพให้เงินมันหมุนเวียนในนี้ดีค่ะ
ตอนนั้นก็แออัดแล้วก็มีความแบบรู้สึกว่าแบบสกปรกกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ทำดีขึ้นเยอะเลยค่ะน่าเดินแล้วก็มีกิจกรรมพายเรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดี
ได้ลงเรือหรือยัง
ได้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเปียกมาครึ่งตัวเลย
มาแล้ว
อยู่สะพานเหล็กมา 30 กว่าปีแล้ว ก็สวยงามขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนก็จะเป็นสะพานทึบๆนะคะ แล้วก็จะน้ำก็จะเหม็นหน่อยอะไรหน่อย แต่ตอนนี้ก็คือน้ำก็สะอาดขึ้น และที่มันก็โล่งมันก็ดูสว่างไสวขึ้น เชิญชวนนะคะให้มาที่คลองโอ่งอ่างนะคะ ตอนนี้คลองโอ่งอ่างได้สวยมาก แล้วก็มีภาพวาดรูปเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ มีของกินเยอะมากให้มาเดินชมและเดินรับประทานอาหารกัน
ดนตรีเปิดหมวก ในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยครับ เห็นค่อนข้างได้น้อย คือแรงบันดาลใจผมก็แบบ เห็นต่างประเทศเขาเล่นกันแล้วแบบ มันสร้างบรรยากาศให้กับเมืองได้ มีคนมาร่วมสนุกด้วยร่วมดูร่วมร้องด้วยมันแบบทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะผมก็เลยแบบ อยากลองทำแบบนั้นบ้างว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมาเล่นในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ฮะมันจะมีคนสนใจเหมือนต่างประเทศไหมอะไรประมาณนี้ฮะ
บรรยากาศก่อนหน้าเนี่ยถ้าเป็นแบบแต่ก่อนนี้มันก็จะเป็นแบบว่ามีหลังคาคลุมแล้วก็ ไม่สะอาด แต่พอทำ renovate ใหม่เนี่ยคือมัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือมันดีขึ้นทุกคน happy คือขอบคุณมากๆที่ทางส่วนราชการแล้วก็ทางกทมได้เห็นความสำคัญของคนในชุมชนนะคะแล้ว พี่ๆในนี้ก็ทุกคนอ่ะ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกขอบคุณ ส่วนราชการที่เข้ามาช่วย ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ช่วยให้ทุกคนในชุมชนมีอาชีพอะค่ะแล้วก็อยู่รอดกันได้ค่ะ
ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วทุกคนก็จะรู้จักตรงนี้มากขึ้นกทมทำได้ดีมาก จากเดิมเนี่ยซึ่งเราค้าขายไม่ได้ แต่ตอนนี้เราได้ค้าขาย แล้วก็ได้มีอาชีพเพิ่มขึ้น ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วทำให้ทุกคนได้รู้จักคลองโอ่งอ่างค่ะ